สวัสดีค่ะพี่น้องมาเขียบสุก มาเขียบแรง นี่เก็บซุมื้อ สุกเยอะอยู่นะ หวานหวานพี่น้องจ้ะ หน่วยใหญ่ๆนี่เก็บทุกวัน สุกอยู่ได้นี่สุกไปเลยได้นี่พี่น้อง พี่น้อง สวยงามมาก แล้วเพิ่นสิเป็นแขวเป็นฟักเห็นนี่บ่ ผลงานการปลูกของนิชาเอง นี่พี่น้อง ปลูกไว้แต่พอกินละข่อย พี่น้องเลย สวยมากพี่น้องมึงเนี่ย นี่เป็นผู้ใดมานี่กับ ถอนให้เจ้า มึงเนี่ย พี่น้องจ้ะ นี่ปลูกไว้หลายแท้ คุณน่ะ อะไรมันจะสวยงามขนาดนี้ ชื่นชมผลงานการปลูกของตัวเองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลงหัวหมดแล้วล่ะ มึงเนี่ย เก็บซุมือได้นี่ งามเฮียงพี่น้องเนี่ย มืออีเหมียว สุกแล้วก็ร่วงแล้วก็หล่น อุ้ยหมด หน่วยใหญ่ๆน้องจ๋า ม่วงนี่กำลังเป็น ดกแท้ กำลังสวยไก่เคียของนี่มุนบัดศูนย์ว่าสันนี่ ได้แม่ลูกอ่อนเข่าพี่น้องเอ้ยหลายๆ หัวกระฟื้นขึ้นสภาพอันนี้ ฝนตกพี่น้องบรรยากาศมันช่างได้ ปล่อยๆได้ยินเสียงวะค่ะ ฝนตกฝนตก ตกแต่เมื่อวานนี่พี่น้องจ้ะ น้อยหน่า บรรยากาศได้ หนาวพี่น้อง ลม พี่น้องดกดก อันนี้หวานพี่น้องหน่วยใหญ่พร้อม นี่เขียวเสวยกำลังเป็นพี่น้องกำลังเป็นดอก รังมดแดงเยอะเลย ฝนตกพี่น้องจ้ะ ฝนตกปอยๆ ฝนตกห้ำเพิ่น อันนี้นี่เพิ่งปลูก อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะจ๊ะต้นแครอท ไก่เคียวนี่มุนหมดแล้วล่ะ อันนี้รุ่นสอง อันนี้นี่ปลูกเองพี่น้องปลูกจากเม็ดเพิ่น ปลูกปีเดียว2 ปี ได้กินหมากล่ะ ต้นใหญ่ท่วมหัวล่ะอันนี้ภูคาวพี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่ฝรั่ง นี่โดนฝนซัดแหละพี่น้อง ถือฝน นี่ปลูกสังกะสีอันทงหน้าน่ะนี่ปลูกมันเด้อค่ะพี่น้องมัน กะว่า6 เดือนเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ6 เดือนแล้วก็ กำลังแตกมันกำลังแตก6 เดือนแล้วก็เก็บเกี่ยวเลยเนาะค่ะแล้วก็หว่านข้าวต่อเลย พุ่นล่ะนี่ปลูกมัน มันสำปะหลัง กระเจี๊ยบแดง พอได้กินพี่น้องจ้ะนี่ดงกะเพรานี่ลกทิมเบิร์ดพี่น้องมันหลาย เพราะว่าต้องใส่พื้นที่ปลูกแนวอื่นนำเนาะค่ะ นี่เป็นสตรอเบอรี่เมื่อนร้านเก็บกินแล้วค่ะ นี่ปลูกไม่เยอะเนาะ ปลูกพ่ออันนี้ซื้อ อันนี้นี่พอจากไหลเขา ไหลเริ่มออกแล้วพี่น้องนี่เด้ นี่ก็เพาะจากไหลเพิ่นนี่ค่ะให้เพิ่นปรุงหากแล้วค่อยเสียบนะพี่น้องจ้ะ นี่ผักแป้นลูกไส้บ่สบายพี่น้องจ้าเข้าโรงพยาบาลซุมื้อพ่นควันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาก็ได้พ่นควันอีกล่ะ มุมนี้ก็จะเป็นบอนสีของนี่กำลังแตก วันนี้บ่ค่อยได้ดูแลเนาะค่ะนี่กำลังขึ้น นี่ พี่น้อง นี่ไม่ค่อยดูแลไม่ได้ดูแลเขาว่าเมื่อกี้นี่น้องอันนี้เพิ่งคลอดเนาะค่ะกะ ดูแลลูก ก็เลยเพิ่งสิเอาปุ๋ยเอาหยังใส่ให้เพิ่นค่ะพี่น้องจ้า นี่เราเพิ่งสิขึ้นเนาะค่ะ นี่ ปลูกเพราะว่าความมักความชอบดอกค่ะบ่ได้ปลูกอันนี้นำเพิ่นดอก บอนบ้านๆเฮาเนาะ นี่แหละพี่น้อง ความมัก นี่ก็กล้วยไม้ กล้วยไม้นี่คือซื้อมาเนาะพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็เอามาปลูก ย้ายเพิ่นออกจากกระถางแล้วก็มาปลูกค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ ปลูกไว้ เห็นเขาเจ้าขายก็ซื้อมาเนาะค่ะ งานกาชาดแต่กี้ นี่ พริกกะท่วมหัว พุ้นน่ะ ชะอม เพิ่นเก็บซุมื้อค่ะ อันนี้กำลังแตกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาเก็บทุกมื้อเนาะ ผู้นั้นผู้นี้มาขอก็ให้เพิ่นไปจ้ะ ใส่แกงหน่อไม้ ไปลวกแน่ นี่ผักหวานกินจนบ่อยากแล้วพี่น้องจ้ะ แก่แล้ว บ่ได้เก็บจนเป็นดอกละ ปล่อยเพิ่นเป็นดอกไป นี่ ต้นใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ พุ้น อันนี้เราก็เก็บทุกวัน ทุกวันใส่ตำมะละกอวันละหน่วยสองหน่วย <laughs> กินตำหุ่งเกือบซุมื้อเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักหวานต้นหนึ่ง ผักหวานใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น ท่วมหัวท่วมเกล้าพุ้นน่ะ คือต้นผักหวานนี่เด้อพี่น้องจ๋า อันนี้หน่อไม้นี่เอามาปลูกเองพี่น้องจ๋า นี่เด้ ว้าย มันสิได้แกงแล้ว นี่เอามาปลูก พอได้กินพี่น้องจ๋า เห็นไหม ผักแค ดกเลยพี่น้อง พุ้น หลายแท้ หลายต้นอยู่พี่น้อง พร้าวเฮือนนี่ พุ้นนะ พุ้น พุ้นนะ โอ้